สวัสดีครับเพื่อนๆโคตรสำลีครับวันนี้เราก็กลับมากันอีกครั้งนะครับเป็น อี พี สามนะครับกับอ่าพอร์ตใช้แล้วทิ้ง Coga นะครับผมน้องใหม่นะครับ วันนี้เราก็จะเป็นสี่กลิ่นสุดท้ายแล้วนะครับผมมาดูกันว่า กลิ่นไหนเนี่ยจะถูกใจผมมากที่สุด เราก็จะเป็นพูดคุยกันในท้ายคลิปนะครับอ่าเราก็จะมาเริ่มที่ แต่ละกลิ่นนี้นะครับซึ่งมีลิ้นจี่แล้วก็ชามะลินะครับ อ่านี่ก็โคล่าเลยอันนี้น่าสนใจมากนะครับ นะครับอันนี้ก็บลูเบอร์รี่ยาสูบนะครับผม ในในสีตัวนี้ก็ในรอบนี้ผมก็จะเล็ง โคล่าอ่าส่วนตัวก็เล็งโคล่าไว้นะครับแล้วก็ลองมาก็ในลิ้นจี่นะครับลองที่กลิ่นลิ้นจี่กันก่อนเลยเนาะโอเค อ่าเหมือนเดิมนะครับนี่หน้าตา ก็จะมีเนี่ยมีการ อ่าเขาเรียกไงนะมีสกรีนวันผลิตไหม วันผลิตโอ้แต่กลิ่นอ๋อมีนี่ครับนี่มีตรงนี้นะวันผลิต นี่ เป็นใช้แล้วทิ้ง all in one นะครับก็คือแกะใช้ได้เลยอย่างนี้นะครับใช้ได้ สองพัน คำแล้วก็สามารถชาร์จได้นะครับรายละเอียดก็ง่ายๆเลย แกะปุ๊บใช้ได้เลยอ่ะเรามาลองที่คำแรกกันนะครับ ลิ้นจี่นี่แกะออกมาก็คือเป็นกลิ่น กลิ่น กลิ่นหอมหวาน เหมือนน้ำลิ้นจี่เลยนะครับกลิ่นหอมแล้วก็มีความนุ่มนะครับกลิ่นนุ่ม พอสูบนะครับก็ ให้รสชาติที่หวานนะครับไม่ได้เปรี้ยวซะทีเดียวจะออกแนวแบบเหมือนเหมือนหวานมีความเหมือนหวานรสชาติไปทางน้ำเชื่อมหรือแบบมีผสมกับน้ำลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ยครับ มีโทนหวานหวานแต่แต่รสชาติรสชาติก็จะแบบว่า ไม่ได้หวานมากนะครับเป็นรสชาติที่แบบหวานระดับ หนึ่งถึงสองเต็มห้าอะไรเงี้ยนะครับ มันให้กลิ่นที่หวานนะครับก็จะไม่รู้สึกว่าจืดนะครับ ได้รสชาติที่ค่อนข้างเต็มคำแล้วก็มี มีความระคายเคืองแบบว่ารู้สึกถึงนิโคตินนะครับเวลาสูบเวลาซื้อเราได้ feel ที่ มีความกระแทกคอนิดนึงนะครับสำหรับกลิ่นนี้นะครับก็แล้วแต่อาจจะยังแบบตัว ตัวคอยกับน้ำยาอาจจะยังใหม่อยู่สูบไปสักพักอาจจะ นุ่มคอชุ่มคอขึ้นนะครับ เป็น กลิ่นที่ อ่ารสชาติชัดนะครับเป็นกลิ่นชัดเนาะแล้วก็ได้พอรู้สึกถึงรสชาติความหวานได้ดีนะครับดูแล้วก็เอ้ยเอ้ยมันหวานนะมันหอมนะอะไรอย่างนี้นะครับมีความกลิ่นอย่าง กลิ่นไม่ไม่เพี้ยนไม่มีฉุนเกมมีกลิ่นนะครับเพราะว่าลิ้นจี่เนี่ยถ้า หัวกลิ่นนะครับไอ้พวกน้ำลิ้นจี่เนี่ยหัวกลิ่นมันค่อนข้างฉุนนะครับ กลิ่นอันนี้ก็คือไม่ไม่ฉุนแต่ให้ความชัดหวานนะครับอ่ากลิ่นหวานโอเคนะครับอันนี้กลิ่นนี้ความเย็นก็ ไม่เย็นจัด นะครับออกออกแนวแบบว่าเย็นประมาณสักสองเต็มห้า จะว่าเย็นกลางก็ก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับ อืมค่อนข้างเย็นน้อยนะครับผมว่า อ่ามาที่กลิ่นนี้นะครับเป็นกลิ่นชามะลิอ่าเพื่อนๆก็ ตัดสินใจในแต่ละกลิ่นดูเพราะว่าความความชอบของแต่ละคนบางคนชอบกลิ่นที่แบบ ไม่ฉุนอ่ะแบบสูบง่ายๆหอมๆนุ่มนวลก็มีนะครับอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นชามะลิ ชามะลิปกติก็คือเวลาแกะมันจะกลิ่นฟุ้ง ตัวชามะลิเนี่ยผมก็อยู่ในระยะแขนเนาะจากจากจมูกอะอันเนี้ยนะครับก็ยัง กลิ่นเขาก็จะไม่ได้ อะไรนะไม่ได้ฟุ้งทะลุออกมามากเดี๋ยวผมลองดม อืมนะครับ ให้พอลองดม ดมกลิ่นตรงเนี้ยนะครับให้ความเหมือนแบบกลิ่นชาที่ผ่อนคลายนะครับดูรู้สึกว่าไม่ฉุนเลยนะครับแบบดมแล้วหอมแบบเหมือนเราดมดมดมกลิ่นชาจริงๆอ่ะแบบไอ้ซองชาเลยนะครับ อืม กลิ่นคือเป็นเป็นกลิ่นชาแบบ มาเป็นเป็นโทนเดียวเลยครับกลิ่นชาแบบว่าเหมือนเหมือนดื่มชาไปเลยนะครับกลิ่นแบบนุ่มนวลแบบชาเขียวจริงจังเลยนะครับอันนี้ อืม เป็นชาเขียวแบบเหมือนแบบชามะลิเลยที่เรา แบบมีถ้าเพื่อนๆที่แบบว่าชอบแบบเหมือนส่วนตัวผมอาจจะชอบชามะลิอยู่แล้วถ้าจะแบบ อย่างชาเขียว ของโออิชิอะไรพวกนี้ก็จะชอบรสต้นตำรับอยู่แล้วแล้วก็หลังๆเนี่ยผมก็จะชอบดื่มในชามะลิก็กลิ่นก็ทำออกมาได้ได้เหมือนนะครับค่อนข้างตรงปกไปเลยนะครับ ฟิล feeling ในการซื้อก็มีความกระแทกคอเวลาเปิด เวลาแกะห่อใหม่ๆก็รู้สึกถึงความแน่นแล้วก็มีความกระแทกที่พอรู้สึกได้นะครับแต่มันจะ อาจจะต้องสูบสักพักถึงจะนุ่มคอทุกเรื่อง มีความแบบกระแทกคอนิดๆนะครับ กระแทกนิดๆความเย็นก็เท่ากันเลยประมาณแบบสองเต็มห้านะครับ เย็นน้อยนะครับ กลิ่นส่วนกลิ่นก็กลิ่นชัดกลิ่นเป็นกลิ่นหวานหอม คือ บางทีเขาเรียกไงนะ เวลาเราสูบแนวชามะลิมันจะมีความที่แบบว่า ถ้าเป็นหัวพอร์ตสำเร็จรูปมันอาจจะชินกลิ่นไวแบบกลิ่นไม่ถึงอันนี้ผมรู้สึกว่ากลิ่นมันกลิ่นชามะลิมันถึงเหมือนเหมือนน้ำชามะลิจริงๆนะครับอันนี้กลิ่นถึงเลยตรงปกนะครับ อืม โอเคเลยอันนี้ก็ ประมาณนี้เลยกลิ่นกลิ่นมาแบบรู้เลยว่าดื่มชามะลิอะไรอย่างเงี้ยแบบกลิ่นอย่างนั้นเลยนะครับมาเป๊ะ อันนี้ก็จะเป็นโคล่านะครับผม เป็นโคล่าก็ถ้าเราให้คาดหวังก็ ส่วนมากก็จะเป็นโคล่าเลมอนเนาะแต่อันนี้เป็นโคล่าเพียวๆก็คิดว่าเดาว่าน่าจะแบบได้ feel ของผงผงโคล่าไหมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กลิ่นที่สาม นี่ก็ มาสะอาดสะอาดนะครับ โอเคผมกี้ผมเช็คกล้องว่าหลุดไหมอ่า เดี๋ยวลองดมแพ็กเกจดม ภายนอกอืมอืม ดมภายนอกนะครับเป็น เจลลี่ที่เป็นโคล่าที่ที่มันเคลือบเคลือบน้ำตาลอะไรอันนั้นอ่ะกลิ่นกลิ่นแบบนั้นเลยไอ้ขนมมันเดี๋ยวผมขึ้นภาพแล้วกันเป็นขนมเจลลี่โคล่าเลยนะครับกลิ่นคือดมนี่คือเหมือนเปี๊ยบเลยนะครับ ลองสูบกันเลยดีกว่า อืม รู้สึกว่า โคล่านี่ให้ความรู้สึกของผงในคำแรกมาเลยครับมันจะไม่มี ไม่รู้สึกว่าเป็นเป็นน้ำน้ำโคล่าไม่ได้แบบรู้สึกว่าเป็นน้ำหวานมีรสชาติหวานเลยอันนี้คือแบบ เป็นเป็นกลิ่นของโคล่าล้วนๆที่ไม่ ไม่ได้มีความหวานเข้ามากบเลยนะครับ อืม ความรสอ่าความหวานที่เราสัมผัสเวลาสูบนะครับแบบรสชาตินะครับก็ เรียกว่าแทบจะไม่หวานเลยคือแบบหนึ่งเต็มห้าไปเลยนะครับหวานน้อยจริงๆคือไม่ต้องกลัวว่าจะเลี่ยนเลยนะครับกลิ่นนี้เพราะว่าในโทนของกลิ่น นะครับในด้านของกลิ่นเนี่ยก็เป็น feel แบบโคล่าผงมาเลย เหมือน อืม โอเคนะเลยอันนี้นะครับ เริ่มหลายคำนะครับเริ่มแบบว่าอิ่มอิ่มมากนะครับก็คือ มันแบบว่าโห สองพัน คำอ่ะนะครับแล้วมันสูบทีแค่ สามถึงห้า คำแล้วก็ เพียงพอแล้วมันเป็น all in one ที่สะดวกมากๆนะครับสำหรับ อ่าพอร์ตใช้แล้วทิ้งน้องใหม่ Coga นี่นะครับ ความเย็นให้ เย็นกว่าสองตัวแรกนะครับอาจจะเป็นประมาณว่าเย็น สองจุดห้า ได้เลยเย็นกลาง สองจุดห้า หรือประมาณสามเต็มห้านะครับ ให้กลิ่นโคลาที่ ชัด ชัดตรงปกอ่ะยังไงก็ตรงปกเลยโคลาเพียวๆเลยนะครับแล้วก็ตัดเรื่องความเลี่ยนความหวานออกไปได้ความรู้สึกของโคลาจริงๆนะครับอันนี้ ไม่ โอเค ต่อมาก็จะเป็นบลูเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่ยาสูบ อันนี้ก็น่าจะเอาใจสายที่แบบว่า โทนความเข้มเนาะต้องการกลิ่นยาสูบกลิ่นแบบความนุ่มความนัว ผมลองดม อืม นุ่มครับอันนี้จะออกแบบ เหมือนแบบพวกน้ำยาอเมริกาที่แบบว่า มีความแบบยาสูบนัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลิ่นก็ประมาณนั้น ผมลองสูบคำแรกนะครับ อืม พอสูบจริงๆแล้วบลูเบอร์รี่มันไม่ได้ออกนะครับก็คือมันยังเหมือน เหมือนตัวยาสูบอ่าที่รีวิวไปตัวแรกเนาะเป็น เป็น Black Black อะไรนะ Black Ice หรืออะไรสักอย่างนะครับไอตัวยาสูบตัวแรกค่อนข้างเหมือนกัน เหมือนกันมากๆเลยนะครับ รู้สึกว่าไม่ไม่ต่างมากเดี๋ยวผมลองอีกคำนะครับ อืม มันมีความ เขาเรียกไงนะให้ให้โทนยาสูบที่เขาเรียกว่า ไม่ไม่ไม่เข้มจนเกินไปนะครับกลิ่นนี้มันเป็นแต่ให้ให้รู้สึกความเป็นแบบว่าไร้ยาสูบเข้ามานะครับเหมือนแบบเป็นยาสูบที่นุ่มนุ่มขึ้นโดยโดยมีกลิ่นของผลไม้ตัดซึ่งซึ่งไอ้บลูเบอร์รี่มันก็ไม่ได้ ไม่ได้ตัดอ่ะ มันทำให้รู้สึกว่ามันยาสูบมันนุ่มขึ้นนะครับเหมือนเป็นไร้ยาสูบมากกว่า อืม ก็ให้พูดก็ ก็สรุปว่ามันมีความเย็นนะครับผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้จะเย็นด้วย อืม มีความเย็นกลางๆมาด้วยนะครับ เย็นประมาณสองเต็มห้าอะไรอย่างนี้นะครับก็ ยังเป็นยาสูบเย็นที่เป็นยาสูบไลท์อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีความแต่มันก็พอสัมผัสได้นะครับว่าเอ้ยมันมีโทนความ โทนของเบอร์รี่เข้ามา ในในในช่วงที่มันสูบมันเหมือนมีความมีมิติขึ้นมานิดนึงนะครับ อืม สูบไปสูบมามันก็จะมีความเหมือนแบบมีความคันเหมือนคล้ายๆขนมที่มันแบบมันนัวๆนะครับ พอสัมผัสได้ โอเคก็ก็จบกับการรีวิวอ่า Coga นะครับใช้แล้วทิ้ง สองพัน คำนะครับเป็นพอร์ต all in one อีกอันหนึ่งที่ใช้แล้วทิ้งแล้วก็ชาร์จได้นะครับ ก็ สรุปกลิ่นทั้งหมดที่ที่ผมสูบไปสิบสองกลิ่นเนี่ย ที่เอาแบบว่าผมรู้สึกว่า ชอบสุด เป็นกลิ่นองุ่นนะครับ อันนี้ก็ต้องให้องุ่นเป็นอันดับหนึ่งไปเพราะว่า เดิมๆเนี่ย ผมก็ไม่ได้สูบองุ่นนะแต่รู้สึกว่าองุ่นมันว้าวสุดใน ในที่เทสทั้งหมดสิบสองกลิ่นนี้แต่ละกลิ่นเนี่ยมันมันทำออกมาดีครับ ซึ่งองุ่นนะทำออกมาดีเกินเกินกว่าที่คิดมันมีความเป็น องุ่นเยลลี่ที่แบบเหมือนน้ำยาบินใจอะไรแบบว่ามีความแบบสดขององุ่นฉ่ำขององุ่นอะไรมาเต็มนะครับก็ยกให้ องุ่นไปเลยนะครับชนะในในความคิดของผมนะครับก็ยกให้องุ่นรองลงมาก็ ที่รู้สึกก็ก็จะมีสับปะรดครับสับปะรดก็โทนเปรี้ยวหอมแล้วก็ ค่อนข้างชัดสูบง่ายนะครับไม่ไม่เลี่ยน อันดับสามก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นโคล่านะครับเพราะว่าก็เป็น เป็นกลิ่นที่ไม่เลี่ยนนะครับไม่เลี่ยนบางคนอาจจะชอบชอบความหวานความชัดซึ่งแล้วแต่ความชอบนะครับก็โคล่าก็เป็นอีกอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมให้เป็นอันดับสามเพราะว่า สูบแล้วมันไม่เลี่ยนแล้วมันก็รสชาติของโคล่ามันเต็มดีนะครับผมโอเคนะครับก็ ฝากเอาไว้ กับแบรนด์น้องใหม่นะครับ Coga ใช้แล้วทิ้งนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมถ้าชอบกลิ่นไหนอะไรขาดเหลือไงก็ฝากขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับยังไงก็จบไปกับ อี พี สามนะครับผมอ่าจบไปแล้วอาจจะมีรีวิวอื่นๆเข้ามาก็ฝากติดตามในช่องอ่า YouTube โคตรสำลีไว้ด้วยนะครับก็จะมีทั้ง YouTube Page แล้วก็ Line ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ้ย ไอ จี โดนปิดไปนะครับก็จะเหลือแค่ อ่า Facebook กลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็เพจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม